สวัสดีค่ะ ช่องอ้อนๆสวัสดีนะคะ คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ งวดนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลวันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 นะคะ ตรงกับวันพุธค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่อาจารย์นอตตี้นะคะ อาจารย์นอตตี้นี่ให้ถูกมา 8 งวดแล้วนะคะ แล้วก็งวดนี้ถ้าเข้าอีกก็จะเป็นงวดที่ 9 นะคะ งวดที่ผ่านๆมานะคะ อาจารย์นอตตี้ก็จะเข้าทั้งเลขเด่น แล้วก็ชุด 2 ตัวนะคะ ค่ะ แล้วงวดใหม่งวดนี้อาจารย์นอตตี้ให้มาแล้วนะคะ เลขเด่นก็คือให้เลข 0 นะคะ และให้ชุด 2 ตัวมาที่ 07 78 และ 04 นะคะ และให้เม็ดเดียวเน้นๆก็คือ 08 และ 80 ให้ชุด 3 ตัวบนท้ายรางวัลที่ 1 มา 2 หางก็คือ 078 และ 084 นะคะ ค่ะ ก็งวดนี้ขอให้อาจารย์นอตตี้เข้าอีกเป็นงวดที่ 9 นะคะ เราจะได้เฮงได้ปังกันอีกนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ @ไต้ฟ้านะคะ @ไต้ฟ้า ช่วงนี้เข้าบ่อยถูกมาหลายงวดติดแล้วนะคะ และงวดที่แล้วก็เข้าทั้งตัวเด่นตัวเน้นนะคะ ก็คือเขาให้รูดที่เลข 4 นะคะ ก็เข้า และให้ชุด 2 ตัวมาก็เข้าที่ 6446 นะคะ และงวดใหม่เขาให้มาแล้วค่ะ งวดใหม่เขาให้มารูดที่เลข 0 นะคะ ให้เน้นที่เลข 0 นะคะ และให้ชุด 2 ตัวมาที่ 03 04 50 07 และ 08 นะคะ ก็ตรงกันเลยนะคะกับอาจารย์นอตตี้ ตรงเลขเด่นนะคะ เลขเด่นก็คือเลข 0 เหมือนกันนะคะ กับอาจารย์นอตตี้ และชุด 2 ตัวก็ตรงกันเลยก็คือ 07 กับ 04 และ 08 นะคะ ที่ตรงกับอาจารย์นอตตี้มีอยู่ 3 ตัวนะคะ ก็คือ 04 07 และ 08 นะคะ ค่ะ ก็เป็นแนวทางนะคะ ก็ขอให้งวดนี้เข้าอีกนะคะ เราจะได้รวยได้เฮงได้ปังกันนะคะ ค่ะ เราก็มาต่อกันที่คู่โต๊ดบนนะคะ คู่โต๊ดบน ดิฉันเห็นว่าเขาเข้ามาหลายงวดแล้วก็น่าสนใจก็เลยนำมาฝากนะคะ งวดที่แล้วเขาเข้าที่ 46 ตรงๆนะคะ 46 บน แล้วมางวดนี้เขาให้มาแล้วค่ะ เขาให้มาที่ 27 77 23 และ 73 ค่ะแล้วเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าคู่โต๊ดบนงวดนี้จะเข้าไหมนะคะ ก็ขอให้เข้านะคะให้เราได้เฮงได้ปังกันนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่แอดเอื้อยหลานะคะ งวดที่แล้วแอดเอื้อยหลาก็เข้าที่ เลขเด่นที่เลข4นะคะก็คือว่าเขาให้วิ่ง4ก็เข้านะคะ และ เข้าที่ ตัวเลขเด่นเลขเน้นก็คือ6446นั่นนะคะ ค่ะแล้วงวดใหม่แอดเอื้อยหลาก็ให้มาแล้วนะคะ แอดเอื้อยหลาให้บนให้วิ่งที่เลข0นะคะก็คือให้เลข เด่นที่เลข0และให้ชุด3ตัวมาที่608 708 308และให้เน้นที่08นะคะ ค่ะส่วนล่างนั้น ให้เลขเด่นเลข เน้นที่เลข6นะคะก็คือให้วิ่งที่เลข6และให้ชุด2ตัวมาที่06 26และ96นะคะ ค่ะก็จะเห็นได้ว่า เลขเด่นของแอดเอื้อยหลา ที่บนที่เป็นเลข0แล้วก็เลขเน้นที่เป็น08นี้ก็ตรงกันเลยกับ อาจารย์นอตตี้และแอดไต้ฟ้านะคะ ค่ะก็ ขอให้ งวดนี้แอดเอื้อยหลาเข้าอีกนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะ ค่ะแล้วเราก็มาต่อกันที่ไอ้ไข่ให้โชคนะคะ ไอ้ไข่ให้โชคให้เลขเด่น ท้ายรางวัลที่1มาที่เลข0นะคะ อันนี้ก็ตรงกันเลยนะคะกับอาจารย์นอตตี้และแอดไต้ฟ้า และแอดเอื้อยหลานะคะ ค่ะแล้วให้ ชุด3ตัว ท้ายรางวัลที่1มาหางเดียวเน้นๆก็คือ403นะคะ และให้เลข ชุด2ตัวมาที่03 04 43และให้กันที่06และ09นะคะ ค่ะและให้ชุด2ตัวท้าย ก็คือเลขล่างมาที่05 07และ08นะคะ ค่ะก็ใช้เป็นแนวทางนะคะประกอบการตัดสินใจ เราไปใช้แนวทางนี้ร่วมกับแนวทางที่เราชอบ แล้วก็อย่าลืมกลับเล่นด้วยนะคะ ค่ะแล้วเรามารอลุ้นกันค่ะว่าจะเข้าไหมนะคะ ค่ะมาต่อกันที่แอดสุริยานะคะ ให้ชุดเต็มบนล่างมาที่ 72 73 74 82 83 84 92 93 และ 94 นะคะ และแอดสุริยาก็ยังบอกอีกว่าใจรัก 94 บนนะคะ ไม่สนเลขดับนะคะ ใครจะว่าดับอะไรก็ช่างนะคะ แอดสุริยาบอกว่าชอบ 94 นะคะ ค่ะ ก็เราก็มาคอยลุ้นกันนะคะว่าแอดสุริยาจะเข้าไหมนะคะ ค่ะ แล้วก็มาต่อที่ใบนี้นะคะ เป็นชุดเต็มชุดเน้นของดุยพรันนะคะ ค่ะ ก็ชุด 3 ตัวท้ายรางวัลที่ 1 เขาให้มาที่ 680 780 880 896 656 756 775 075 985 และชุด 2 ตัวให้มาที่ 80 88 87 86 96 65 75 77 85 และให้เน้นที่ 65 86 96 และ 80 นะคะ ค่ะ แล้วเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่า งวดนี้ดุยพรันจะเข้าไหมนะคะ ค่ะ ก็ถ้าชอบชุดตัวเลขชุดไหน ก็ขอให้กลับด้วยนะคะ ค่ะ แล้วมาต่อกันที่แอดยาราศีกันนะคะ แอดยาให้ชุด 3 ตัวบนท้ายรางวัลที่ 1 มาหางเดียวนะคะ ก็คือ 120 นะคะ และให้ชุด 2 ตัวมาที่ 12 10 และ 20 นะคะ ค่ะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกลับเล่นด้วยนะคะ แล้วเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าแอดยาจะเข้าไหมนะคะ ค่ะ แนวทางทั้งหมดที่ให้มานี้ ก็ขอให้ทุกท่านนำไปพิจารณานะคะว่าแนวทางที่ตัวเองชอบกับแนวทางที่ให้มาทั้งหมดนี้ ตรงใจไหมแล้วก็ตัดสินใจได้ถูกต้องนะคะ และสุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัย หยิบลอตเตอรี่ถูกรางวัลใหญ่ๆ ได้เป็นเศรษฐีคนใหม่ในงวดนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะ